สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มาให้อาหาร ปลาหางนกยูงหลังบ้านหน่อยนะเพื่อนๆนะนี่ก็หยอดไปหน่อย ลายแดงมันเหลือก็เลย เอาลายแดงมาจากหน้าบ้านหน่อยเดี๋ยวไม่รู้จะซูมเห็นไหมนะเดี๋ยวผมลองซูมดูก่อน ก็ ขึ้นมาเยอะอยู่เพื่อนนะเนี่ย ก็พอเห็นอยู่ว่า ไอหางยุง Full gold เนี่ยมันก็นะเห็นอยู่ตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ย เริ่มมีเนี่ยก็ ประมาณนี้เพื่อนนะโอ่งนี้มองไม่เห็นแล้วนะ ปลาหางยุงอันนี้เป็น Moscow Black แล้วแสงมันทึบด้วยนะเดี๋ยวมาดู แค่โอ่งนี้กันแล้วกัน นะนี่ก็ หย่อนๆไป ก็ค่อนข้างเยอะนะตอนแรกผมก็เอามา ผู้หนึ่งเมียสองแหละ นะ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นนะลูกมันน่ะ น่าจะหลายคอกก็แหละนะ ตัวเล็กๆเนี่ยมองเป็นสีเนี่ยเห็นไหม ออกเหลืองๆนั่นน่ะ อันนี้ก็เป็นโอ่งใบเล็กนะเพื่อนนะครับ ก็เลยอาจจะ ถ้ามันเยอะกว่านี้อาจจะต้องขยายแหละนะมันจะแน่นไปฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หลังบ้านผม นะ ก็ ค่อนข้างทึบนะ ประมาณนี้ เนี่ยเพื่อนก็จะมีแค่นี้แหละ หลังบ้านก็จะมีโอ่งแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปบ้างเนี่ยเนี่ยเห็นนะตัวเล็กเนี่ยเยอะอยู่ นะ ก็นานๆก็จะปีนไปแล้วก็ทำความสะอาดมั่งอะไรมั่งนะเพื่อนนะล้างโอ่งล้างอะไรก็ว่าไปนะ ก็ ประมาณนี้กันเพื่อนนะก็มาให้อาหารปลาเฉยยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนเพื่อนนะ บาย